สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับเพ้งอีกเช่นเคยครับ วันนี้เพ้งพามาดูรถ Isuzu รุ่น L นะครับ ออโต้ สองจุดสอง รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ไฟเป็น Daylight แบบนี้นะครับ หน้าตาโฉมเดียวจะเหมือนกับ สองพันยี่สิบสี่ ต่างแค่เครื่องยนต์กับเกียร์นะครับ คันนี้ตกแต่งพิเศษมีซุ้มล้อ แล้วก็ล้อแม็กแต่งลายใบพัดขอบแดง ชุดน็อตชุดของแถมสีแดงหมดเลย คันนี้ใส่ซุ้มล้อเพิ่มนะครับ ที่ต่างจากของเดิมต้องดูที่เครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้ ไฟท้ายไฟหน้าเหมือนเดิมนะครับ จะมีแผ่นเพจ สองจุดสอง บอกอยู่ทางด้านขวานี้นะครับ ว่าเป็นโฉม สองพันยี่สิบห้า มีหลายท่านชอบสอบถามว่ารุ่น S กับ L ต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ นี่จะพามาดู อุ้ยลืมมากุญแจมาสักครู่นะครับ กุญแจมาแล้วนะครับ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว L ภายในนะครับ ตัว L จะมีขอบประตูเป็นสีเงินแบบนี้ด้ามจับเป็นสีเงินนะครับ ถ้าเป็นตัว S นะครับ จะเป็นสีดำเป็นวัสดุโพลิเมอร์เหมือนตัวนี้นะครับ ตัว L จะได้เบาะผ้าหุ้มหนังตรงนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ตัว L จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกัน แต่เป็นผ้าพรีเมียมลายพิเศษนะ แล้วก็ภายในก็จะประมาณนี้ครับ จะตกแต่งอย่างนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ จะมีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับตกแต่งพิเศษเพิ่มให้ถ้าเป็นรุ่น L แล้วก็เหมือนเดิมแคปเปิดได้ทุกคันนะครับ ของ Isuzu เปิดกว้างแบบนี้เลย ท่านไหนที่สนใจรถ Isuzu ทุกรุ่นนะครับ อยากแต่งแบบไหนเพ้งจัดให้ได้หมดนะครับ สวยๆแบบนี้ครับชุดแต่งเต็มเขาจะมีสเกิร์ตหน้าแล้วก็สเกิร์ตข้างที่ครอบกระจกแล้วก็ตัวครอบเสาอากาศให้ด้วยนะครับ ท่านไหนอยากได้รถกระบะยกสูงแบบนี้ก็ติดต่อเพ้งได้นะครับ สนใจรถอีซูซุทุกรุ่นก็ติดต่อเพ้งได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ